ข้อมูลล่าสุดจากสภาการไฟฟ้าแห่งประเทศจีนระบุว่า จีนครองอันดับหนึ่งของโลกด้านกำลังการผลิตติดตั้งไฟฟ้าพลังงานลม ต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 15 สะท้อนถึงความมุ่งมั่นต่อเนื่องของจีนในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด ปัจจุบันจีนมีกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมจากโครงข่ายที่เพิ่มขึ้นใหม่กว่า 57.84 กิกะวัตต์ ส่งผลให้กำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมรวมแล้วสูงถึง 580 กิกะวัตต์ หรือคิดเป็น 15.7% ของกำลังการผลิตติดตั้งไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศ การผลิตไฟฟ้าพลังงานลมของบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ คิดเป็น 10.1% ของปริมาณการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดของจีน ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล และสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาแบบคาร์บอนต่ำในระยะยาว นอกจากนี้ผู้ผลิตกังหันลมของจีนยังขยายการดำเนินงานสู่ตลาดโลก โดยส่งออกกังหันลมไปยังกว่า 57 ประเทศใน 6 ทวีป และมีบริษัทจีนอย่างน้อย 7 ราย ที่ได้จัดตั้งหรืออยู่ระหว่างจัดตั้งโรงงานผลิตในต่างประเทศ เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงบทบาทผู้นำของจีนในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดระดับโลก